สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ตามประสาครูแม้ว Channel นะคะ นี่ค่ะครูแม้วได้รับของฝากจากบนดอยเป็นดอกขี้เหล็กลวกกับใบขี้เหล็กนะคะหนึ่งตะกร้าเยอะเลย เดี๋ยวครูแม้วก็เลยจะทำแกงขี้เหล็กสูตรภาคกลางให้กับ เอฟ ซี นะคะ นี่คือน้ำพริกแกงเผ็ดน้ำพริก มีเครื่องปรุงก็พริกแห้งกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดผิวมะกรูดนะคะกะปิโขลกรวมกันนี่คือน้ำพริกแกงแดงน้ำพริกแกงเผ็ดแล้วก็อันนี้ เนื้อย่างครูแม้วเอามาแค่สองชิ้นสองขีดเท่านั้นพอนะคะเนื้อย่างแล้วก็อันนี้คือ น้ำตาลปี๊บกับกะทิ แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอันนี้เดี๋ยวครูแม้วจะขออนุญาตไปทำนะคะอ่า นี่ดอกนี้เราต้องเอาไปรูดแล้วเราลวกอีกทีนึงแล้วก็เอาโขลกแล้วก็บีบน้ำทิ้งนะคะแล้วก็เนื้อนี่ครูแม้วก็จะไป ซอยสับแล้วก็โขลกกับน้ำพริกนี่อีกทีนึงนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เริ่มเลยนะคะทุกคน วันนี้ครูแม้วขออนุญาตใช้เตาไฟฟ้านะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ รอเขาเดือดนะคะเร่งไฟนิดนึง น้ำพริกแกงครูแม้วโขลกกับเนื้อย่างนิดนึงนะคะเพื่อความนัวแล้วก็หอม จะหวานรสชาติของเนื้อจะออกหวานนิดๆนะคะ ใส่น้ำพริกเครื่องแกงลงไปค่ะ ผัด ผัดให้หอมนะคะ ลดไฟลงนิดนึงค่ะ หอมค่ะทุกคน พอเขาหอมเสร็จนี่ค่ะเนื้อที่เราแบ่งไว้ใส่ลงไปด้วย ให้เขาแตกมันนิดนึงนะคะความหอมเขาก็จะมาค่ะ อย่าลืมทุกครั้งนะคะอะไรรู้ไหมคะน้ำล้างครกค่ะนี่ สูตรครูแม้ดีต้องมีน้ำล้างครกนะคะต้องมีนะคะ ค่ะ เติมเข้าไปค่ะทีละนิด หอมค่ะทุกคน เติมทีละนิดนะคะอย่าเติมมาก ต่อไปเราก็ใส่นี่เลยค่ะ ตอนที่เขาหอมๆผัด ขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็กกับใบที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลย เพราะความหอมความหอมของเครื่องแกงกับ เนื้อเขาก็ได้ผสมผสานกัน จะเพิ่มความหอม รสชาติที่เขาขมจัดเขาก็จะลดลงค่ะ นี่ค่ะ รอเขาแห้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเติมน้ำนะคะ อย่าเพิ่งไปเติมน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวมันจะแตกมันมากเกินไปไม่อร่อยค่ะ เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ เทเลยทั้งครกเลยหมด น้ำเขาจะขลุกขลิกใช่ไหมคะ ความหอมก็มาละ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำน้ำเปล่าไปก่อน อย่าเพิ่งเติมน้ำกะทินะคะ เราจะเคี่ยวไว้ สักสิบนาที ให้เขาปริ่มๆนะคะ แล้วก็ เราจะเคี่ยวไว้สักสิบนาทีนะคะ มาดูซินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเป็นยังไงมั่ง โอ้หอมเลยค่ะ ลองชิมดู ขอใส่น้ำตาลปี๊บไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิม น้ำตาลปี๊บ ครึ่งช้อนแกงค่ะ ลดไฟลงนิดนึง เรามาชิมดูนะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไม่ขมเลยค่ะ ทุกคน เหยาะน้ำปลาค่ะ น้ำปลา หนึ่งทัพพี เคี่ยวออกไป อร่อยค่ะ ไม่ขมนะคะ ไม่ขมเลย สูตรคุณแม่นี่ไม่ขมเลย อ่า น่ารับประทานไหมคะ อืม หุงข้าวรอไว้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กะทินะคะ ที่ อยู่ในขวดนี่ค่ะ คุณแม่ใช้ยี่ห้อนี้ อร่อยอัมพวาค่ะ ความหวานของกะทินะคะ เขาก็จะทำให้น้ำแกงเนี่ยมีความหอมหวานนุ่มไม่ขมค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเดือดนะคะ เราจะใส่นะคะใบมะกรูดค่ะ ลงไปนะคะ เราก็ขยำสักนิดนึงนะคะ ความหอมแล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอเขาเดือดก่อนแป๊บเดียว เขาเดือดแล้วนะคะนี่ค่ะ เราจะขยำนิดนึง เพื่อที่ว่าความน้ำมันระเหยในนี้เขาจะหอมนะคะ อ่ะเราไม่ต้องคนละ แล้วก็ปิดฝาไว้เลย ปิดฝาแล้วเราก็ปิดไฟ ที่จะตักแล้วนะคะนี่ค่ะทุกคน อ่าแกงขี้เหล็ก หืม สีสันน่ารับประทานเลย นะคะ แล้วก็ลุมไฟ นะคะ รสชาติเขากลมกล่อมแล้วค่ะ รับรองไม่ขมนะคะ แกงขี้เหล็กของครูแม้วค่ะ แกงดอกขี้เหล็กนะคะ ใส่เนื้อย่างค่ะ เช็ดขอบจานสักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ ทุกคน แกงขี้เหล็ก ของครูแม้วสูตรครูแม้วนะคะ ทุกคน ค่ะ เชิญรับประทานได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามครูแม้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ